านอยู่เสมอมันก็ใช้ไม่ได้สำหรับบางคน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแอดมิน
คนไม่เหมือนกัน
เพจ
ก็ต้องใช้ความรุนแรงตะเพิด
SketchUp
เอาแต่อย่าลืม
and Civil Engineer นะครับ วันนี้
สร้างหม้อตีหม้อกะหวังเพื่อให้ทรงงามบ่แม่นตีตามใจแตกทลายโยนทิ่ม
เดี๋ยวจะมาแจกรั้วสำเร็จรูปนะครับที่ใช้ Profile Builder ในการ
ครูบาอาจารย์ติเตียนสั่งสอนลูกศิษย์เพียงหวังจะเลื่อนเฮืองหงบ่แม่นตีมุ่งหายไม้ให้เสื่อมสูญ
ทำงาน Landscape นะครับที่ แอดน่าจะ หาโหลดเก็บไว้นานแล้วแหละ เอาไว้ใช้
ขออภัยเสียงในฟิล์ม Soundtrack System
ในงาน ก่อสร้างแล้วก็ งานนำเสนองานคิดราคานะครับ
แปลว่า ช่างหม้อ
มีเสียงธรรมะหน่อยนะครับหลวงพ่อสมทบ
จัก ปั้นหม้อต้องตีดิน ต
เอาไว้
ี
ฝึกสติ
ดินให้มันนุ่มนวลให้มันละเอ
ในระหว่างการทำงานี
ยดละเอียดละเอียดเข้ากันได้
เราเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ก็เตรียมผังเตรียมอะไรไว้นะครับ
ไม่ใช่ตีเอาไปทิ้งไม่ใช่ตีให้มันแตกให้มันสูญหาย
ผัง landscape ถ้าใครมีผังบ้านก็ ขึ้นกันไว้
แต่ตีเพื่อจะปั้นให้เป็นรูปเป็นทรงให้มันดีให้มันเป็นหม้อบ่มันตีตามใจแตกทลายโยนทิ้มปะ
เดี๋ยวลองก่อน ลองดู มีตัว Profile Builder นะฮะ นี่ก็ไปโหลดมา มีตัวทดลองใช้ให้
ตีเพื่อจะปั้นให้มันเป็นหม้อครูบาอาจารย์พาเคี่ยวพาเข็นตื่นแต่ตีหนึ่งตีสอง
อยู่ที่ 15 วัน ในเว็บเดี๋ยวแอดมินจะแปะไว้อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ใจจืดใจดำอยากจะให้พวกเราดีอันความดีนั้นมันทำยากไม่ใช่ทำง่าย
ก็คลิกไปที่อันนี้หน้าตัดโปรไฟล์ นะครับ อันนี้ Assembly อันนี้พอดี ดูข้อมูลมาแล้ว
ถ้ามันทำง่ายทุกคนมันก็ดีหมดกันแล้วในโลกนี้
เดี๋ยวกดดูใหม่ก็กดใหม่ แล้วก็เลือกที่แฟ้มเรา
พระพุทธเจ้าเกิดมาก็เป็นหลายร้อยองค์แล้วเป็นพันองค์แล้วไม่ทำให้ใครบรรลุพระอรหันต์หมดทั้งโลก
มีหลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวแอดรวบรวม ไว้ใดๆและแจกไปให้
แต่คนที่พอพูดกันรู้เรื่อยพอกันพูดกันรู้เรื่องพอฝึกพอหัดได้
ไว้สำหรับเอาไปใช้งานกัน ที่ตรงนี้นะฮะ ก็
ก็ค่อยดีค่อยงามขึ้น
คลิกเลือกรั้วสำเร็จรูปก็จะขึ้นมา
ส่วนพวกที่ไม่รู้เรื่อง ให้พระพุทธเจ้าเกิดมาอีก 500 องค์
มันก็จะมี Build Assembly ก็คือลากแล้วก็ตามเส้น
เหมือนคนตาบอด ตะวันขึ้นอีก800ดวงก็ไม่เห็นหน
นะครับ นี่แอดก็ลองเลือกครับ
ตามท่วนไต่เงี่ยงแสงแจ่งหุง
กดลากแล้วกัน ลองดู
ซุ่มฟุ้งบอดใบเขาบกหูหอมเห็น
มันก็วางที่จุด กำเนิดมา ก็ลากไป
เพราะฉะนั้นพวกเรานี่วันนี้เป็นยก เป็น
ลาก
ตอนท้ายของยกที่สองแล้ว
ก็วาง สักเจ็ด
เมื่อวานเราพูดกันมา
ก็ลากใหม่
อานาปานสติไล่มาตั้งแต่กายานุปัสสนาลมยาวลมสั้นจนถึงทำลมลำงับเข้าถึงความสงบล้ำลึก
ง่ายๆครับ นี่ไม่ได้มีอะไรเยอะ ที่จัดไว้ก็
พบปีติพบความสุขถ้ามีความสงบมากปีติก็เริ่มขึ้นมากความสุขเกิดมากจิตใจก็จะปรุงแต่งคิดมากในทางที่ดีเรียกว่ากุศลสังกัปปะ
ทุก 3 เมตร ลากก็ได้
ฌานที่หนึ่งปฐมฌานนี่ ไม่สามารถดับ
เดี๋ยวค่อยไปแต่งเอานะครับไอ้เรื่องเพราะว่า
กุศลสังกัปปะได้ คือครั้งแรกมันดับหมดซะก่อนเมื่อจิตมันสงบลงไปแล้วมันก็เงียบมีแต่ความเอิบอิ่ม
ระยะ3 เมตร
มีแต่ความเต็ม เปี่ยมไปด้วยความสุขนั่น ทีนี้ เมื่ออันนั้นจางคายลงมามันก็จะเกิดภาวะอันหนึ่งคือความคิดปรุงแต่งคิดในทางที่ดีท่านเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ดำริใคร่ในสิ่งที่ดีที่งาม คิดไปในทางสร้างสรรค์จรรโลงบ้านเมืองสังคมวัดวาศาสนาคิดจนนอนไม่หลับเลยอยากจะให้บ้านดีเมืองดีคนอื่นดีอยากจะให้พระดีอยากจะให้เณรดีให้เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายรู้จักศีลรู้จักธรรมมันก็ปรุงไป
กระตุกหน่อย โอ้เส้นมันเยอะ
ตรงนี้เราก็มาทำความรู้จักมัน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 จนมันดับ
ฟังธรรมะอานาปานสติไปในตัวนะฮะ
มันมีได้สองอัน
เราก็ต้องมีสติอยู่กับลมหายใจเนาะ
ถ้าดับแบบรู้รู้แล้วรู้แล้วดับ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 รู้ไปจนมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้จนเป็นนายเหนือความคิดในที่สุดมันก็ดับตัวมันลงไปแล้วก็เฉย
ไม่รู้ตัวว่าลมหายใจ มีอยู่ก็ ตาย ทำอะไรไม่ถูก
มีแต่ความเด่น
อ่านกันต่อไป
อยู่ภายในรับรู้รับทราบทุกอย่างสัญญาได้ดับลงอัตถิอีมัสสะสัญญาคตัสสะอุตตลิงนิสรนันติ
เสร็จ
มีอยู่นะเป็นได้นะที่จิตจะสลัดสัญญาความสำคัญมั่นหมายจำได้หมายรู้
เรียบร้อยละ ที่แอดทำมา
อันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุก
ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแปะไว้ให้ในลิงก์ไปโหลดกันสวัสดีครับ
อย่างสูงนิสรนันติออกไปเสียได้มีอยู่